มีคำถามนะคะว่าเราจะเอายังไงกับระเบิดของเขมร เราจะเอายังไงกับทฤษฎีตีหน้ามึนของเขมร ที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ทำไม่ใช่ของฉันอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามใหญ่ๆว่า เอ๊ะ ทำไมปัญหาไทยเขมรมันถึงจบไม่ได้สักที วันนี้ต้องถามคนนี้เลยค่ะ พี่เล็กวาสนานานุ่วม สวัสดีค่ะพี่เล็ก
สวัสดีค่ะตับแป๋วสวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ่ะ
เนี่ย คือ คือคนต้องบอกว่าวันนี้นี่เขมรนี่เขาใช้ทฤษฎีตีหน้ามึนหูดับ ประนามยังไงฉันก็ไม่ให้ราคากับการประนามของคนไทยเลย
ใช่ ใช่พี่ว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นกรณีศึกษาใหม่สำหรับประเทศไทยเลยนะว่าคือเราเนี่ยสิ่งที่เราร่ำเรียนกันมาไม่ว่าจะเป็นด้านการทหารการยุทธหรือแม้แต่การเมืองระหว่างประเทศหรือการทูตอ่ะเราจะใช้ที่เราเรียนมาหรือทำกันมาในโบราณในอดีตจนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อีกเลยเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้ยึดระเบียบกติกาใดๆทั้งสิ้นเขายึดเอาความได้เปรียบของตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในด้านการทูตอ่ะเขาก็พร้อมที่จะโกหกประชาคมโลกได้แบบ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 โอ้โหต้องถ้าภาษาตัวเองก็ต้องบอกว่าหน้าด้านๆอัน่นี้พูดเบาๆเออนั่นแหละนะหรือแม้แต่ด้านการยุทธการทหารน่ะสิ่งที่เป็นการรบนอกแบบหรือ
อืม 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 ใช ค่ะ อืม
ไม่คิดว่าจะต้องใช้ในการรบเนี่ยเขาก็ใช้อย่างเช่นหนังสติ๊ก
อืม อะฮะ
ก็เอามาใช้อย่างเช่นการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ได้ลงนามในภาคีอนุสัญญาออตตาวาแล้วก็ยังเอามาใช้หรือแม้แต่ตัวผู้นำที่เป็นฝ่ายทหารเองก็สามารถที่จะพูดไม่จริงในเรื่องของการยุทธได้เออเพราะฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนของฝ่ายเราไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือรัฐบาลนะในการที่จะสู้ศึกกับกัมพูชาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
เราต้องปรับหนึ่งอย่างที่เราถูกวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะว่าเราเป็นสุภาพบุรุษเกินไปเป็นลูกผู้ชายเกินไปเราก็อาจจะต้องมีวิธีที่เป็นเขาเรียกว่าให้สมน้ำสมเนื้อแต่อาจจะไม่ได้ต้องถึงว่าลงไปเป็นแบบศีลเสมอกันแต่คิดว่าเราควรจะต้องทำบ้างไม่ว่าจะเป็นบนดินหรือใต้ดินก็ตาม
อืม อืม คือต้องไฟต์แบ็กกันให้เห็นเห็นบ้าง